โอเคครับผมก็วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมผมก็จะมาทำการรีวิวแอดออนนะครับผมซึ่งแอดออนที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับผมมีชื่อแอดออนว่า More ที เอ็น ที นั่นเองนะครับผมอ่าก็สำหรับแอดออนอันนี้นะครับเขาก็จะทำการเพิ่มพวกระเบิด ที เอ็น ที ต่างๆเข้ามามากมายในตัวเกม Minecraft เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวหน้าตาแอดออนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะซึ่งเดี๋ยวลิงก์ทั้งหมดนะครับผมก็จะแปะไว้ตรง description หรือในคำอธิบายเลยนะครับก็เป็นของ Minecraft PE นะครับผมก็โหลดไปเล่นกันได้นะโอเคครับผมมาเมื่อเราลงแอดออนอะไรเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมครับมันก็จะมีของนะครับผมเพิ่มเข้ามาตามนี้เลยนะครับอ่าแต่ว่าไอของพวกนี้เนี่ยไม่ใช่แบบพวกเอ่อ ที เอ็น ที นะครับมันก็จะเป็นแบบพวกระเบิดทั่วไประเบิดปลาอะไรพวกนั้นนะครับผมก็สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับผมที่แบบว่าอยากจะเอ่อเอา ที เอ็น ที มานะครับก็คือให้เรามาใช้คำสั่งนะครับผมฟังก์ชันนะครับเราก็ตามด้วยคำว่า more ที เอ็น ที เลยนะครับนี่จากนั้นก็กดไปครับผมนี่ครับผมมันก็จะมีระเบิดที่แบบถูกเพิ่มเข้ามาในตัวเกมมากมายเลยอย่างนี้เลยนะครับซึ่งผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าระเบิดแต่ละอันเนี่ยคือแบบ ไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับผู้เล่นสักเท่าไหร่นะครับผมคือแบบแต่ละแต่ละระเบิดเนี่ยมันเวอร์มากนะคือมันระเบิดแรงมากนะครับผม นะโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับระเบิดต่างๆนะครับผม โอเคมาเรามาเริ่มจากอันแรกกันเลยดีกว่านะครับอันแรกนะครับผมมีชื่อว่าเอ่อ Base Rock Buster นะครับผมอ่ะมาเราก็วางนะครับก็วิธีการใช้ก็คือใช้เหมือนแบบพวก ที เอ็น ที ทั่วไปเลยนะครับคือเอาไฟแช็กเนี่ยมาจุดนะครับผมนี่มันก็จะระเบิดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากระเบิดลูกแรกนะครับว่าจะเป็นระเบิดอะไรนะครับนี่ครับผมคุณผู้ชมดูลูกแรกครับผมก็ความแรงแต่ละระเบิดนะครับมันก็จะไม่เท่ากันนะมันก็จะแบบมีแรงมากมีแบบแรงปานกลางหรือว่าแบบแรงปกตินะครับแรงมากเนี่ยชนิดที่แบบว่ามือถือของพวกเราเนี่ยสามารถค้างได้กันเลยทีเดียวนะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้าเอ่อ Base Rock Buster นะครับผมต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ซี โฟร์ นะครับก็สำหรับ ที เอ็น ที ซี โฟร์ อันนี้นะครับผมเราไม่สามารถที่จะใช้ไฟแช็กจุดได้นะเราต้องใช้แบบในส่วนของเอ่อปุ่มกดนะครับนี่เราต้องใช้อันนี้ในการกดนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตมาแทนอ่าระเบิดลูกนี้ก่อนแล้วกัน โอเคครับผมก็วิธีการใช้นะครับก็คือให้เราเนี่ยเอาไอ้ปุ่มกดอันนี้นะครับผมมากดตรงนี้ครับนี่มันก็จะมีเสียงตืดๆๆอย่างนี้นะครับแล้วมันก็จะระเบิดนะครับนี่ก็ ซี โฟร์ นะครับผมก็ไม่ได้รุนแรงมากนะครับก็น่าจะแบบพอๆกับแบบเอ่อ ที เอ็น ที ทั่วไปในของตัวเกม Minecraft เลยนะครับนี่นะก็คือ ที เอ็น ที เนี่ยไว้แบบเอาไว้แกล้งเพื่อนได้นะเออเอาไว้มากดแกล้งเพื่อนอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่ประมาณนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถที่จะควบคุมแบบระยะไกลได้ไหม เฮ้ยได้ทุกคน ได้ครับผมอ่าโคตรเจ๋งนะอ่ะสมมติผมวางใช่ไหมแล้วแบบผมจะแกล้งเพื่อนอะไรเงี้ยนะฮะอ่ะผมอยู่ตรงนี้นะ อ่ะไม่ได้ทุกคนตรงนี้สุดระยะปะ กดไม่ได้อ่ะ อ่ะมันมันมีระยะอยู่นะทุกคนต้องกดแบบใกล้ๆนะครับผมกดไกลๆไม่ได้นะอ่ะผมนึกว่าแบบมันสามารถที่จะกดแบบไกลๆได้นะครับ อ่าเราต้องกดแบบในระยะของมันนะครับ นี่แล้วก็ตุ่มนะครับผมเอาไปแกล้งเพื่อนได้นะครับผมนะแอดออนอันนี้ โอเคครับผมต่อไปนะครับ อันนี้เนี่ยอ่านว่าอะไรเอ่ยผมอ่านชื่อไม่ออกนะครับ โอเคขอไม่อ่านแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาวางกันเลยดีกว่านะครับปึ๊บอันนี้ก็ใช้เอ่อไฟแช็กจุดเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บมาครับผมเรามาดูกันว่าระเบิดนี้จะแรงแค่ไหนอ่าอันนี้มันเป็นระเบิดแบบยังไงอะคือมันเป็นแบบเอฟเฟกต์ที่แบบยังไงคือมันมันไม่ทำลายแบบพวกบล็อกนะ แต่ว่าเอ้ยจริงไหมเนี่ยแต่ว่ามันน่าจะมีผลกับแบบพวกเอ่อสิ่งมีชีวิตนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นระเบิดแบบแนวไหนนะ อ่าผมลองวางนะครับ แล้วก็จุด ก็คือมันไม่ทำลายบล็อกนะทุกคนลองสังเกตดูนะ แต่ว่าน่าจะมีผลกับสิ่งมีชีวิตนั่นไง นะครับผมก็ประมาณนี้นะ คือเอฟเฟกต์สวยมากนะครับผมสำหรับระเบิดลูกนี้นะครับผม อ่าผมชอบว่ะแม่งทุกคนมันสวยว่ะ เอฟเฟกต์มันสวยมาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ดูดูดูทุกคนมาดู เนี่ยคือเอฟเฟกต์มันสวยมากเลยนะครับ นี่นะเออมันเป็นเหมือนแบบเกล็ดหิมะอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคครับผมต่อไปนะครับ อันนี้นะครับ Dynamite นะครับผมมา เราก็เอ้ยเนี่ยเวลาโดนผมแบบติดสถานะด้วยทุกคนติดสถานะ slow เดินช้านะฮะไอ้ระเบิดเมื่อกี้ นะครับผมต่อไปนะครับ อันนี้เมื่อกี้อะไรนะ Dynamite ใช่ไหมโอเค Dynamite นะครับผมจุดเลยครับผมอ่ะก็สำหรับระเบิด Dynamite นะครับเวลาเราอ่ากดระเบิดเนี่ย มันก็จะแบบเหมือนแบบยังไงอ่ะมันจะมีระเบิดออกมาหลายๆอันเลยนะเหมือนแบบแยกร่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคาถาแยกเงาฟันล่างเนี่ยไม่ใช่ละคนละ add-on นะครับเนี่ยคือเราวางลูกเดียวใช่ไหมแล้วเราจุดเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยเห็นไหมมันก็จะแบบอ่ะมีอันอื่นออกมาด้วยนะมีระเบิดลูกอื่นเพิ่มมาด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับ Dynamite นะก็ก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะครับนี่นะอ่า damage แรงใช้ได้เลยนะครับนี่ถ้าเกิดแบบว่าเอาไปจุดใส่บ้านเพื่อนนี่ก็คงมีหัวร้อนกันบ้างนะครับผมโอเคครับผมต่อไปนะครับอ่ะ Hydrogen Bomb นะครับผมบอกเลยว่าอันนี้แม่งแรงมากแบบโคตรรุนแรงนะครับผมใครมือถือที่ไม่ไหวเนี่ยอย่าเอาไปจุดเล่นนะคอมผมเองยังค้างเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะรุนแรงแค่ไหนนะครับสำหรับเอ่อ Hydrogen Bomb นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตออกแบบไกลๆเลยนะฮะคือมันแรงจริงๆนะทุกคนอันเนี้ย เดี๋ยวดูนะครับ ดูนะอ่ะตอนนี้ต้องรอก่อนนะครับ มันจะไม่ระเบิดในทันทีนะ มันต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอไปนะครับเดี๋ยวผู้ชมดูความแรงนะครับ มันเหมือนระเบิดนิวเคลียร์อันเนี้ยนะครับผม ตอนนี้เหมือนจะยังไม่ติดนะครับ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมก็คือแบบนี่เห็นไหมคือมันแรงมากนะ ตอนนี้คือเนี่ยค้างแล้วเห็นไหมฮะ <laughs> ค้างแล้วนะครับผม อ่าแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับผมดูความรุนแรงครับ คือแบบอะไรที่แบบอยู่ในรัศมีเนี่ยคือแบบไปหมดนะครับผมแบบระเบิดเละตุ้มเป๊ะนะฮะโอ้โหคือแบบแรงจริง ๆ นะครับผมสำหรับเอ่อ Dynamic Bomb นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิเอ่อมันชื่ออะไรแล้วนะ Hydrogen Bomb นะครับผมคนละอันกันนะครับ อันนี้มัน Dynamic นะอันนี้ไฮโดรเจนนะครับ คือมันแรงมากนะคุณผู้ชมดูดีนะฮะโอ้โหค้างนะผมบอกเลยมือถือใครไม่ไหวนี่อย่าไปจุดเล่นนะค้างแน่นอน โอเคครับผมระเบิดลูกต่อไปนะครับก็จะมีชื่อว่านาปาล์มใช่ไหมนาปาล์มนะครับผมโอเคมาครับ ระเบิดลูกนี้นะครับจุดมันก็จะมีแบบเอฟเฟกต์ไฟนะครับผมหมุนรอบเอ่อเจ้า ที เอ็น ที นะครับผม นี่แล้วเวลามันระเบิดนะมันก็จะแบบนี่หลายรอบเลยนะอ่ะมันก็จะแบบหลายๆต่อนะครับผมประมาณนี้นะครับนี่โคตรเท่นะครับผม เท่นะเท่ดีเท่ดี ลองจุดมาอีกรอบ คือมันจะมีแบบนี่มีเอฟเฟกต์ไฟนะครับผมหมุนรอบ ที เอ็น ที นะแล้วก็แบบระเบิดหลายๆต่อเลยนะครับ นี่นะแต่ว่า damage ไม่ใช่ damage ดิเขาเรียกอะไรนะรัศมีความรุนแรงก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะทุกคนแต่ว่ามันระเบิดถี่นั่นเองนะครับ โอเคต่อไปนะครับ <coughs> อันนี้เนี่ยอ่านว่าอะไรอะ nuke ใช่ไหมอันนี้เนี่ยก็เอ่อคล้ายๆกับในส่วนของ hydrogen bomb นะทุกคนแต่ว่าความรุนแรงอาจจะสู้ไม่ได้นะครับผมมาก็คือแบบเอฟเฟกต์มันเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นสีดำนะทุกคน เดี๋ยวดูนะ ก็คือมันคล้ายๆกับอันเมื่อกี้นั่นแหละทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวรอกันนะครับ แต่ว่าความแรงก็ไม่ได้เท่ากันนะนี่ก็เป็นประมาณนี้ครับผมนี่ เห็นไหมก็คือเอฟเฟกต์คล้ายๆกันนะครับ เนี่ย มันแรงไม่เท่ากันนะแต่มันก็แรงนะครับผมแต่ว่าไอ้นู่นแรงกว่านะครับ hydrogen bomb นะครับนี่ก็ประมาณนี้นะอ่าโคตรเท่นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าระเบิดลูกนี้นะครับ โอเคครับผมต่อไปนะครับผมอันนี้อ่า sticky bomb นะครับผม sticky bomb มาจุดปุ๊บอ่ามันก็จะมีแบบใยแมงมุมออกมาด้วยนะครับ อ่ะอันนี้คือเบามากเลยนะทุกคน อ่าอันนี้เบาจริง อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นระเบิดอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ใครมีข้อมูลเสริมก็คอมเมนต์บอกได้นะว่าระเบิดแต่ละอย่างมันแบบมีที่ไปที่มาอะไรยังไงนะครับผม ผมเองก็อาจจะไม่ได้รู้เรื่องสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับพวก ที เอ็น ที นะครับ โอเคครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเอ่อ ที เอ็น ที คูณสองนะครับอันนี้ก็คือ damage มันก็จะแรงกว่า ที เอ็น ที ในตัวเกม Minecraft นิดหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับมันก็จะแรงกว่ากันหน่อยนึงนะครับประมาณนี้นะฮะ ต่อไปนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นคูณสี่นะครับก็จะแรงขึ้นมาหน่อยนะครับ ปึ๊บ อ่ะรอนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะแรงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับผมต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นคูณแปดนะอ่ะมันก็จะแรงขึ้นมาแปดเท่านั่นเองนะครับ ปึ๊บมา รอนะครับรอดู นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยอ่านว่าอะไรอะเทสเทสซาใช่ไหม Tesla bomb ไม่รู้ว่าอ่านยังไงนะครับ โอเคมาดูลูกนี้กันจะเป็นยังไง ปึ๊บ มาดูความแรงกัน ยังไงยังไม่ระเบิดนะทุกคน โอ้ อันนี้เป็นระเบิดสายฟ้านะทุกคน เช็ดเข้โคตรเท่ นะครับผม เป็นระเบิดแบบระเบิดสายฟ้า แบบฟ้าผ่าลงมานะครับ ไม่โอ้โหโคตรเท่นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับพวก ที เอ็น ที หรือว่าระเบิดที่ถูกเพิ่มเข้ามาในตัวเกมนะครับหรือว่าตัว add-on นะโอเคคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของพวกเอ่อไอเทมที่ถูกเพิ่มเข้ามากันบ้างดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะอ่ะก็จะอยู่ตรงไอเทมนะครับแล้วก็ข้างล่างสุดเลยนะครับนี่อันนี้เราตัดไปเลยนะเพราะมันเป็นปุ่มของเอ่อ ซี โฟร์ นะเดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่อันนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมไอเทมสักครู่หนึ่งนะครับโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้แปลไอเทมทั้งหมดมาแล้วนะครับนี่โอเคครับผมอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของคาร์เบอร์นะครับมันก็จะเป็นแบบเอ่อระเบิดขว้างออกไปนะครับนี่คุณผู้ชมดูแอนิเมชันนะครับนี่อ่ามันก็จะเป็นระเบิดขว้างออกไปอย่างนี้เลยนะครับนี่ถามว่าแรงไหมก็โอเคใช้ได้เลยนะครับผมอ่าแต่ว่าก็ไม่ได้แรงอะไรมากขนาดนั้นนะครับนี่ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อไดนา dynamite stick ใช่ไหมอ่าก็จะเป็นการปาออกไปเหมือนกันนะครับนี่แต่ว่าอันนี้จะไม่ระเบิดในทันทีเลยนะครับเราจะต้องรอนิดนึงนะมันจะมี delay ด้วยนะครับนี่อ่าส่วนอันนี้นะครับผมก็จะเป็นระเบิดปาเหมือนกันนะครับนี่ประมาณนี้นะอ่านี่ก็จะเป็นระเบิดที่คุณผู้ชมหลายๆคนน่าจะแบบคุ้นเคยกันนะที่เป็นระเบิดแบบอ่าลูกกลมๆอ่ะเออระเบิดพื้นฐานที่แบบว่าเอ่อในพวกเกมต่างๆมักจะมีกันนะครับอะไรพวกนั้นนะฮะโอเคครับผมต่อไปนะครับอันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ G G นิลิกใช่ไหม G นิลิกนะครับผมนี่คือยังไงเวลาเราปาออกไปมันจะระเบิดไหมทุกคนอ๋อเป็นระเบิดปาเหมือนกันนะครับนี่อ่าเป็นระเบิดปาเหมือนกันนะครับผมโอเคครับผมต่อไปนะครับอันนี้เป็นเอ่อ hydrogen bomb missile นะครับอันนี้เนี่ยผมไม่รู้วิธีการใช้นะทุกคนผมไปหามาแล้วมันมันมันไม่มีเขาเรียกอะไรนะมันไม่มีช่องไหนแบบบอกวิธีการใช้อันนี้เลยอ่ะอันนี้ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะคือแบบผมไปดูทั้งคนไทยทั้งฝรั่งนะคือแบบไม่มีใครรีวิวเจ้านี้ให้ผมดูเลยอะนะครับอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้งานยังไงนะครับส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็นปืน launcher นะครับผมก็สำหรับปืน launcher เนี่ยนะครับผมเราสามารถที่จะเอาในส่วนของเอ่อพวกอันนี้นะครับนี่มา craft เป็นปืนแบบนี้ได้นะครับอ่ะคุณผู้ชมเห็นไหมครับก็คืออันนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นปืนแบบว่างเปล่าเห็นไหมอันนี้ก็คือแบบอันที่เรา craft มาแล้วนะครับนี่เห็นไหมก็คือมันจะมีระเบิดอยู่ข้างในนั่นเองนะครับผมก็สำหรับวิธีการ craft นะครับก็คือให้เรานำเนี่ยเจ้าปืนที่มันเป็นอันเปล่าๆอย่างเงี้ยนะครับผมมาใส่อย่างนี้แล้วก็ให้เอาแบบพวกกระสุนพวกนี้ไปใส่ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งมันก็จะมีแบบหลายสีเลยนะครับนี่เห็นไหมสีฟ้าสีน้ำเงินสีม่วงสีแดงอะไรก็ว่ากันไปนะครับนี่เห็นไหมก็ประมาณนี้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บไปเลยแล้วกันนะครับเราก็เอาปืนมานะครับปุ๊บโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูความแรงกันดีกว่านะว่ามันจะแตกต่างกันกันหรือเปล่านะในแต่ละสีนะครับเรามาเริ่มจากสีม่วงนะครับผมอ่ะมาฮะกดค้างครับผมแล้วก็ยิงไปนะครับนี่ครับผมอ่าแรงอยู่นะทำเป็นเล่นไปมันสามารถยิงได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมคือถ้าเกิดเรายิงไปปุ๊บเนี่ยปืนของเราก็จะกลายเป็นแบบปืนแบบว่างเปล่าเลยนะก็จะกลายเป็นแบบ launcher empty เลยนะครับผมโอเคครับผมต่อไปนะครับอันนี้สีน้ำเงินนะครับผมหรือสีฟ้านั่นแหละนะครับปื๊บแรงกว่ากันไหมทุกคนอันนี้ผมดูไม่ออกอ่ะนะครับผมโอเคครับผมต่อไปนะสีแดงนะฮะปื๊บ อ่าอันนี้เบานะครับ สีแดงเนี่ยเบามากเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมสีเขียวนะครับผม ปึ๊บ อ่ะ ผมว่าสีม่วงกับสีเอ่อสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ยแรงอยู่นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเอ่อเก็บพวกนี้ไปก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บ โอเค ปึ๊บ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 คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเอ่อแป๊บนึงนะ เมื่อกี้ผม ตอนนี้คือของมันเยอะมากนะฮะ โอเค เราต้องเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะปึ๊บปึ๊บเอ้ย อันนี้มันใช้ได้ไหมเนี่ยโอเค หยิบมาก่อนนะครับ โอเคปึ๊บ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 โอเค มาฮะ อันนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อ Molotov ใช่ไหม เหมือนจะเป็นระเบิดขวดปะเนี่ยเห็นไหมอ่า ระเบิดขวดที่มันเป็นไฟอะทุกคน นะครับนี่เวลาปาไปนะครับ ก็จะมีระเบิดแล้วก็จะมีไฟขึ้นด้วยนะครับ นี่ อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อ nuclear missile นะครับ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่รู้วิธีการใช้เนี่ย แล้วก็อันนี้ด้วยเนี่ย ที เอ็น ที missile เนี่ย อันนี้ใครรู้ก็บอกด้วยนะว่ามันใช้ยังไง คือผมเองก็ไม่รู้นะ มันไม่สามารถที่จะเอามา craft เหมือนไอ้ปืนแบบอันนี้ได้อะที่แบบเอามาใส่เงี้ย เห็นไหมมันไม่ได้อะทุกคน อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมลองปรับเป็นโหมดแบบเขาเรียกอะไรนะ Survival ดูนะทุกคนเผื่อแบบ ยังไงมันจะมีสอน craft หรือแบบสอนวิธีใช้อะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเอากล่อง craft มาก่อนนะครับปึ๊บ แล้วเราก็วางนะครับ แล้วก็ปรับ game mode Survival ปึ๊บ โอเคกดเข้าไป มีไหม ไม่มีสอนนะทุกคน เออ นี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะสำหรับพวกไอกระสุนปืน missile พวกเนี้ยว่ามันใช้งานยังไงนะครับ โอเค มาครับผม ต่อไปนะครับ อันนี้นะครับ เอ่อ ผมอ่านชื่อไม่ออกนะครับ โอเค อันนี้เวลาเราปาไปคือมันจะเป็นยังไง ตอนนี้รอนะครับ เหมือนมันจะยังไม่ระเบิด หืม มันเป็นเหมือนระเบิดแก๊สปะระเบิด ระเบิดเขาเรียกอะไร ระเบิดควันปะ อันนี้ไม่ชัวร์น่าจะเป็นระเบิดควันหรือเปล่า หรือไม่ก็ระเบิดแก๊สเนี่ยทุกคน แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นระเบิดควันนะครับ อันนี้ อ่า น่าจะใช่นะ เป็นระเบิดควันนะครับผม นี่ประมาณนี้นะฮะ อ่า น่าจะระเบิดควันนั่นแหละนะครับผม เวลาเราเข้าไปในแบบในควันเนี่ย คือแบบเราจะโดนสถานะแบบ เอ่อ ปิดการมองเห็นด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้รอ รอ รอมาก่อน โอเค มาฮะ ต่อไปนะครับผม อันนี้ เอ่อ อ่านว่าอะไรอ่ะ โพโพเทสซัมใช่ไหม โพเทสเซียม โอเค อันนี้คือเวลาเราปาออกไปมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นแบบไอเทมสีม่วงๆ คือยังไงทุกคน มันไม่ระเบิดเหรอ ระเบิดบอก มันไม่ระเบิดอะทุกคน อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน ระเบิดไหม มันไม่ระเบิดอะ มันไม่ระเบิดนะทุกคน โอเค ต่อไปครับ อันนี้ อุ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว นี่มันคืออะไรอะทุกคน เอาผมติด เฮ้ย มันคืออะไรอะ เนี่ย มันคืออะไรเนี่ย ฮะ อีอย่างเนี่ย แล้วผมตัวผมติดด้วยนะ นี่คืออะไรอะทุกคน มันเป็นสีฟ้าๆอยู่นะครับ ข้างในเนี่ย อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม โอเคครับ ต่อไปครับ สโมกนะครับ อ้าว เดี๋ยวนะ อันนี้ระเบิดควันเหรอ แล้วสรุปอันนี้คือระเบิดอะไรอะ ระเบิดแก๊สเหรอ อันนี้น่าจะเป็นระเบิดแก๊สใช่ไหมทุกคน อันเนี้ย อันเนี้ยระเบิดควันนะครับ เนี่ย อันเนี้ยควัน แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจ นี่น่าจะเป็นระเบิดแก๊สนะ เออ แบบแก๊สน้ำตาอะไรพวกนั้นนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับผม อันนี้เป็นระเบิดอะไรเนี่ย เป็นระเบิดสตันเหรอ ถ้าเกิดเราโดนเนี่ยมันจะสตันเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ จะลองหาแบบพวก monster ดู คือยังไงเวลาเราปามันจะ stun เหรอ ติด stun อะไรเงี้ยหรอ เออ เราลองปาใส่ตัวเราดู ก็ ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นนะครับ ใช่ไหม มันเป็นระเบิดสตันปะเนี่ย อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับผม tear gas นะครับผม อันนี้ tear gas นี่คืออะไร tear gas tear gas ต้องรอนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นระเบิดควันเหมือนกันไหมเอ๊ะ เดี๋ยวสรุปคืออันนี้ระเบิดแก๊สใช่ไหม และระเบิดอันนี้คือระเบิดอะไรกันแน่นะทุกคน อันเนี้ยใช่ไหม เขาเขียนอยู่เนี่ยว่า tear gas อันนี้น่าจะเป็นระเบิดแก๊สนะ ส่วนอันนี้ระเบิดอะไรนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ เออ ผมก็นึกว่าอันนี้เป็นระเบิดแก๊สนะ โอเค อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ เอ่อ พวกระเบิดพวกนี้บ้างนะครับ ปึ๊บ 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 โอเค มา อันนี้นะครับ ก็คล้ายๆแบบพวกประทัดนะครับผม ก็สามารถปาไปได้นะ เออ ประมาณนี้นะครับผม นี่ นะ ก็คือมันก็จะแรงไม่เหมือนกันนะ โอเคครับผม ก็สำหรับพวก ที เอ็น ที พวกนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับ เอ่อ ที เอ็น ที ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้ทุกคนที่มันเป็น เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ คูณสอง คูณสี่ คูณแปด อ่ะ อ่ะ แต่ว่าไอ้พวกนี้ก็คือจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไร สามารถเอามาปาได้ใช่ไหม อ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ ที เอ็น ที พวกนู้นคือเราต้องจุดใช่ไหม ให้มันระเบิด แต่ว่านี้เนี่ย เอามาปาได้เลยนะครับ โอเค ทุกคนก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Add-on More ที เอ็น ที นะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าเป็นสายชอบระเบิดหรือชอบ ที เอ็น ที ก็ไม่ควรพลาดนะครับผมสำหรับ Add-on อันนี้นะครับ ก็โหลดไปเล่นกันได้นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดนะครับผมหรือว่าผมตกหล่นอะไรไป หรือว่าไม่ได้รีวิวอะไรไป หรือว่ารีวิวอะไรมั่วหรือพูดมั่วอะไรไป ก็ต้องกราบขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่แวะกันเข้ามารับชมรับฟังนะครับผมโอเคก็รักคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ที่วิดีโอหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ